สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากุมภ์ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์ให้กับ channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์นะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์ครึ่งหลังของสิงหาคมเป็นอย่างไร นี้เราไปดู energy พลังงานตัวตนของชาวกุมภ์เองนะคะ ในช่วงนี้เป็นอย่างไร Two of Wands Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Star นั่นเองนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ชาวกุมภ์เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณอาจจะมีเรื่องของการที่อยากจะ move on นะ คุณเนี่ยนะคะ บางทีคือคุณอยากจะ move on มากๆ แต่มันอาจจะมีสถานการณ์หรือความคิดทำให้คุณแบบเหมือนกับเดินหน้าและถอยหลังนะคะ Two of Pentacles เนี่ยคือเดี๋ยวบางครั้งก็อยากจะ move on ไปข้างหน้า แต่บางครั้งก็ถอยหลังกลับมาอีกอะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะเป็นอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่คุณแบบว่าโอเครู้สึกสองจิตสองใจนะคะ หรือว่ายังไม่ค่อยแน่ใจหรือลังเลว่าเออจะไปทางทิศทางไหน โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะกลายเป็นว่าคุณเป็น The Star นะคะ คุณจะสามารถที่จะ move on คุณสามารถที่จะ heal ตัวเองได้นะคะ แล้วก็คุณแบบเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ คุณมีความหวังความศรัทธานะคะ แล้วก็การที่แบบมุ่งมั่นที่จะไปข้างหน้านะคะ อาจจะไปมองสู่ความสำเร็จ จุดมุ่งหมายข้างหน้าอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน คุณอาจจะอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ เป็นคนที่แบบหันกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆนะคะ เป็น The Star ที่ค่อนข้างจะเฉิดฉายนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่ว่าโอเค เราก็คือเหมือนมุ่งที่จะ move ไปข้างหน้ามากกว่า ส่วนอะไรที่แบบเป็นข้อที่แบบเหมือนอะไรที่ไม่ตอบโจทย์หรือว่าไม่ดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ย้อนกลับไปคิดถึงตรงนั้นอีกก็ได้ ทีนี้เราลองไปดูนะคะ energy ตัวตนเขาคนนั้นเป็นอย่างไร energy เขาคนนั้นนะคะ Queen of Wands The Empress และ Four of Swords นะคะเอาละในส่วนของตัวเขาเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ คือ ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ เขาอาจจะมีความคิดถึงนะคะ คิดถึงใครสักคนหนึ่ง ก็น่าจะเป็นคุณนี่แหละนะคะ ที่เขามีความรู้สึกว่าโอเค คุณก้าวไปขั้นหนึ่งแล้ว นะคะ คุณเป็นคนที่เปลี่ยน energy นะคะ ไปสู่ความเป็น The Empress แล้วนะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาชื่นชมคุณมากๆนะคะ แล้วก็แต่มันเป็นทำนั่นกลับทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเออเขาติดชะงักสตั๊กอยู่กับตัวเองนะคะ เขาหันกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรที่ เหมาะสมคู่ควรกับคุณบ้างหรือเปล่านะคะเขาก็พยายามฮิลตัวเองนะคะความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเขาอาจจะเออเคยทำอะไรตามใจตัวเองหรือว่าอาจจะไม่ค่อยแคร์คุณมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่า เออเขารู้สึกผิดกับตรงนั้นนะคะแล้วเขาก็แบบ หันกลับมา พักเบรกนะคะพักเบรกในเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะอยู่ในโซนพื้นที่ของเขาเพื่อที่จะคิดนะคะเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเป็นไปได้ว่า energy เขาอาจจะดูเงียบๆในช่วงนี้นั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะสถานการณ์เป็นอย่างไร The World นะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของคนที่อยู่มีมีระยะทางระยะห่างนะคะหรือความเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะหรือว่าค่อนข้างที่จะเอออยู่ไกลกันได้นะคะ คุณอาจจะเลือกนะคะที่จะเริ่มต้นกับวงจรใหม่ๆหรือว่า มีการจบกับวงจรเก่าๆไปนะคะคุณจะเหมือนแบบ เป็นการที่จะตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองเพราะคุณมีความรู้สึกว่าถ้าจะจบเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณขอจบมันด้วยตัวเองแล้วก็จบอย่างผู้ชนะนะคะคุณอยากที่จะ move on ไปข้างหน้าด้วยไพ่หกไม้เท้านะคะแล้วก็ the world นะมันเหมือนกับ คุณจะสามารถสมหวังนะคะในเรื่องของ ทุกอย่างที่จะอยู่ในกำมือคุณนะคะไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของความสำเร็จต่างๆนะคะที่มันกำลังจะก้าวเข้ามาสู่คุณคุณจะเลือกสิ่งนั้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นนะคะกับความสัมพันธ์ที่ดีเท่านั้นนะความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์แล้วก็มองเห็นการพัฒนาไปข้างหน้าความชัดเจนที่จะไปต่อนะคะหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของ commitment นะคะมีการที่จะยกระดับความสัมพันธ์เท่านั้นคุณจึงจะเลือกนะคะแต่ถ้าเป็นอะไรที่ ถ้า เป็นอะไรที่นำมาซึ่งความทุกข์ความเศร้าความเครียดความ toxic เนี่ยคิดว่าคุณจะไม่เอาสิ่งนั้นนะคะเพราะว่าคุณพิจารณาความสัมพันธ์มานานพอสมควรแล้วนะคะคุณอาจจะคิดว่าโอเคคุณก็ให้โอกาสกับคนรักมาพอสมควรแล้วต่างคนต่างก็ยื้อยุดกันมาสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออต่างคนต่างก็อาจจะ มีนิสัยบางอย่างที่อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งแก้นะคะคือมันก็อาจจะไม่มีใครผิดใครถูกหรือว่า ต่างคนต่างก็มองในมุมตัวเองมากกว่านะคะว่าเอ่อเขาผิดหรือเปล่าเราผิดเราหรือเราถูกอะไรเงี้ยนะคะมันทำให้แบบว่าต่างคนต่างก็อยากที่จะดัดนิสัยคนรักของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะแล้วมันก็ทำให้เกิดแบบความเงียบความนิ่งความเครียด นะคะความวิตกกังวลนะคะเพราะว่ามันมีในเรื่องของอาจจะมีการ ไม่เข้าใจกันอันที่หนึ่งนะคะ การห่างเหินกันไปนะคะ หรือแม้แต่บางคนก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันช่างเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับการที่เราจะต้องมานั่งต่อสู้แข่งขันกับคู่แข่งอีกมากมายก่ายกองนะคะ บางคนเจอกับภาวะความที่จะต้องมานั่งต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค นะคะที่มันเกิดขึ้นต่างๆนานานะคะ บางคนอาจจะมีการบล็อกกันไปหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าสู้ทั้งๆที่ก็ยังไม่พร้อมอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ คุณก็เลยหันกลับมาเริ่มต้นกับตัวเองนะคะ The Magician คุณค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ control ตัวเองได้ รวมถึงคุณแบบเหมือนกับมีการเริ่มริเริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วย นั่นก็สร้างความมั่นใจให้กับคุณพอสมควรนะคะ The Magician ทำให้แบบว่าโอเค เอ่อ คุณมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างมั่นใจพอสมควรแล้วนะคะ อาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์นะ แล้วแถมยังมีคนเก่าๆใหม่ๆ อาจจะเข้ามาวนเวียนรอบๆตัวคุณในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะคะ แต่คุณมีความรู้สึกว่า ถ้าไม่แน่จริง ถ้าไม่ดีจริง คุณไม่เอานะ ความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ คุณพร้อมที่จะตัด Queen of Swords อะไรก็ตามที่มันมีปัญหากับชีวิตคุณสร้างความยุ่งเหยิงวุ่นวายในชีวิตคุณพร้อมที่จะตัดตัดตัดมันออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียวคุณค่อนข้างที่จะเอออาจจะใช้คำพูดตรงไปตรงมาเลยด้วยซ้ำนะคะ ที่จะแบบไม่ค่อยประนีประนอมนะคะ แล้วก็เออคุณอาจจะดิวนะคะคือต่างคนต่างก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกัน แล้วก็หรือการสื่อสารที่ผิดพลาดนะ หรือว่าแม้แต่ต่างคนต่างเอาแต่ใจตรงนี้นะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่าโอเค ถ้าฉันจะเริ่มต้นด้วยตัวเองเนี่ยขอพักเบรก อย่างน้อยคือขอพักเบรกจากความสัมพันธ์ที่มันเคย toxic นะคะ หรือว่าทำให้คุณต้องต่อสู้อย่างมากมายนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยอยู่คนเดียวก็ไหนๆก็เหนื่อยแล้วก็พักเลยในช่วงนี้นะคะ ก็เลยขอพัก แล้วก็อาจจะเป็นช่วงพักฟื้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คุณอาจจะเอออยู่ในช่วงที่เออพักเบรกจากอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยเหมือนกัน แปดเหรียญนะคะ พยายามที่จะหากิจกรรมมาทำต่างๆนะคะ การที่จะมีงานเข้ามานะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีความเครียดอยู่บ้างนะคะ แต่พอคุณเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานปุ๊บ ก็มีการงานเข้ามานะคะ เข้ามาให้คุณได้เคลียร์ได้สะสาง ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมีการงานเข้ามา มันก็มาพร้อมกับ ความเป็นไปได้ที่จะมีความสำเร็จ แล้วก็มีในเรื่องของการเงินที่จะดีขึ้นตามลำดับด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้คุณยังอยู่ใน energy ของการ back and forward อยู่นะคะ ก็ back and forth นะ ก็แบบ บางทีคุณก็หัน หวนกลับไปคิดถึงสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ อยู่ได้บ้าง หรือใครคนนั้นนะคะ ที่คุณยังคงคิดถึงอยู่นะ แต่ว่าเออการงานก็อาจจะทำให้คุณลืมเลือนไปได้บ้างนั่นเอง หรือคุณอาจจะพยายามทำงานเพื่อที่จะให้ลืมคนนั้นก็ได้นะคะ ถามว่าคนนั้นเขายังคิดถึงคุณไหม เขาน่าจะมีความยังคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็เอออาจจะมีความหวังกับคุณพอสมควร แต่เขาเห็นคุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว ฮิวตัวเองแล้วนะคะ เขาก็เลยเออยังไม่รู้ว่าจะ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณอย่างไร แต่ว่าถ้าจะมาเริ่มต้นก็คือจะต้องมาอย่างชัดเจนนะคะ จะต้องมาอย่างความสัมพันธ์ที่มันต้องมีอะไรคืบหน้า มีอะไรที่พัฒนา มีอะไรที่มันแบบว่า แก้ปัญหาเก่าๆให้ได้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะเห็นทิศทางของความสัมพันธ์ที่จะเป็นไปได้ดีขึ้นนะคะ ลองปรับเปลี่ยน energy ใหม่ๆนะคะ เป็น energy ที่เป็นการโฟกัสในเรื่องของความมุ่งมั่น ความสำเร็จ ความรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณจะเริ่มสังเกตว่าความรักความสัมพันธ์มีทิศทางแนวโน้มที่จะดีขึ้นนั่นเอง โอเค ทีนี้เราลองไปดูนะคะ เขาคนนั้นคิดยังไง ในเรื่องราวความในใจของเขาคนนั้นนะคะ เขาบอกกับชาวกุมภ์ว่า if I know then what I know now I would not let you go เนี่ยคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการที่แบบว่ามีการห่างเหินกันไปนะคะ หรือว่าเขาเดินจากไปอะไรก็ตาม เขาบอกถ้าเขารู้นะว่าเออการจากไปในครั้งนั้นมันเป็นความเจ็บปวดความเสียใจ เขาจะไม่ทำอย่างนั้นเลยนะคะ เขาจะไม่เดิน เขาจะไม่เป็นฝ่ายเดินจากคุณไปนะ หรือไม่ทำเป็นเหินห่างใส่คุณ I feel totally lost and confused ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาสูญเสียนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบสับสนวุ่นวายในชีวิตพอสมควรเลย ถ้าไม่มีคุณ Don't waste your time on me แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมคู่ควรกับคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะเคยพูดกับคุณว่าอย่ามาเสียเวลากับเขาเลยนะคะ หรือว่าแบบเขาอาจจะรู้สึกตอนนี้ว่าเขา ไม่คู่ควร ถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่ดีพอและทำให้คุณเสียเวลาชีวิตไปหรือเปล่า เสียเวลาเสียโอกาส กับการเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นๆหรือเปล่า I'm afraid you will say no เนี่ยค่ะ เขาไม่มั่นใจเลย เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาในการที่เขาจะหวนกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับเออบางทีก็ยังวนๆเวียนๆนะคะ ยังคอยส่องคุณอยู่ได้ ภาพความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับชาวกุมภ์ ภาพความรักความสัมพันธ์นะคะ บางทีคุณอาจจะสตั๊กอยู่กับตัวเองนะคะ กับปัญหาเดิมๆที่มันเออพอมันวนเวียนนะคะ คุณก็เลยคิดอยากจะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดเหมือนกันนะคะ เป็นการตัดสินใจของคุณที่จะเอ่อเดินไปข้างหน้านะคะ ในทิศทางที่ดีนะ คุณอาจจะมีเอ่อ ย้อนกลับไปคิดถึงโมเมนต์ที่แบบว่า มีเวลาดีๆร่วมกันกับใครสักคนหนึ่งนะคะหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบคุณปรารถนาในตอนนี้ว่าคุณอยากจะใช้เวลาอยู่กับใครสักคนนะคะในการที่จะใช้เวลาร่วมกันนะคะมีความสุขร่วมกันที่จะไม่ต้องมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าได้นั่งใกล้ชิดกันอะไรแบบนี้นะคะคุณอยากที่จะมีโมเมนต์แบบนี้กับคนที่คุณรักนั่นเอง ต่อไปเราลองไปดูนะคะในส่วนของ เส้นทางแห่งความรักของชาวกุมในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร Meaningless life มีใครสักคนหนึ่งที่ห่างกันไปแล้วรู้สึกว่าโอ้ชีวิตช่างไร้ความหมายสิ้นดีเมื่อไม่มีเธอนะคะ Take off a mask ถอดหน้ากาก อืมก็คืออาจจะมีการที่แบบว่าเออไม่ได้แสดงความรู้สึกนะคะในความสัมพันธ์มีคนบางคนไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงแถมยัง reclaim space นะคะพยายามขอพื้นที่ส่วนตัวอยู่กับตัวเองนะคะแต่พอไปอยู่กับตัวเองแล้วก็รู้สึกเออชีวิตทำไมมันช่างไร้ความหมายจัง นี้เราลองไปดูนะคะลักษณะความสัมพันธ์ของชาวกุมในช่วงนี้เป็นอย่างไร ลักษณะความสัมพันธ์ holding on twin flame twin flame ทำไมออกบ่อยๆ Love yourself นะคะเอาละ บางทีเนี่ยการเป็นคู่กันนะคะการเป็นคู่แท้ใครอาจจะเจอคู่แท้นะคะในลักษณะของ Twin Flame เนี่ยก็จะบอกว่าความรักของคุณน่ะ มันไม่ง่ายนะคะมันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามามันอาจจะต้องมีการแยกห่างจากกันอะไรก็ตามที่สำคัญเนี่ย process ของเขาก็คือต้อง love yourself คุณต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะตอนนี้คุณมาสู่เส้นทางของการรักตัวเองแล้วสังเกตได้จากการที่พยายาม heal ตัวเองขึ้นมานะคะพยายามที่จะมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ อืมมันมีความเป็นไปได้ว่าถึงแม้จะมีการ separate อะไรก็ตามนะคะโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะยังยังคงอยู่ต่อยังไม่ได้หายสลายสับสูญจากการไปเนี่ยนะคะมันมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนั้นนะส่วนใครที่เริ่มต้นใหม่มาแล้วจบความสัมพันธ์เดิมเรียบร้อยแล้วนะคะคุณอาจจะสานอยู่กับคนที่เขาเป็น Twin Flame ของคุณก็ได้ คำแนะนำสำหรับชาวกุมในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยคำแนะนำสำหรับชาวกุมในช่วงนี้นะคะ make make the effort ลองพยายามกับความรักดูนะคะถ้ามีความรู้สึกว่าโอเค um, great love is worth taking the step your guide to take นะคะคุณอาจจะแบบว่าโอเค พยายามใส่ใจนะคะพยายามกับความรักถ้าถ้าคุณได้เริ่มต้นกับความรักแล้วนะคะหรือว่าคุณได้สานต่อกับความรักแล้วเนี่ยนะคะ ในส่วนของความพยายามที่จะประคับประคองนะคะ แต่ก็ต้องทำไปอย่าง playfulness นะคะ อย่าไปครอบครอง อย่าไป serious นะคะ อย่าไป control นะคะ พยายามทำให้มันแบบชิลๆนะคะ มันจะทำให้เกิดผลดีกับคุณมากกว่า getting to know each other มันอาจจะเป็นช่วงของการที่คุณจะต้องได้เรียนรู้นะคะ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพราะบางครั้งคุณอาจจะยังไม่รู้จักกันมากพอนะคะ ตรงนี้เนี่ยพยายามทำอย่าให้มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากเกินไปนะคะ ใช้เวลาร่วมกันสนุกสนานอะไรแบบนี้เวลาที่พูดคุยกันเนาะ อาจจะใช้ในเรื่องของมีความสุขด้วยกันคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆนะคะ trust the timing of your life เชื่อในเวลานะคะของจักรวาล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะไกด์คุณนะคะ จงเชื่อมั่นนะคะใน timing เวลาที่เหมาะสมนะคะ อย่าไปเร่งรัดอะไร แล้วมันก็จะดีสำหรับคุณนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวของชาวกุมภ์นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีโชคดี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ